俺の街に落ちてんじゃねえ。
ฮี่เฉินกุย ไอเด็กนั่นเป็นยังไงบ้าง เจ้าจัดการกับมันได้ไหม ข้าแน่ใจว่าคนอย่างเจ้าสามารถจัดการไอเด็กนั่น ไม่ ฉันยังจัดการเขาไม่ได้ เดี๋ยวนะ เจ้าไม่ใช่ผู้ฝึกฝนอันดับที่5หรอกหรือ เจ้าหมายความว่ายังไงที่จัดการมันไม่ได้ แกไม่ได้บอกข้าหรือ มันไม่ใช่ผู้ฝึกฝนอันดับที่6อย่างที่แกพูด ที่จริงแล้วข้าก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าอันดับของมันอยู่ที่เท่าไหร่ ดูเหมือนมันจะมีความแข็งแกร่งเท่ากับข้า แต่มันเหมือนมีบางอย่างผิดปกติ นั่นมันเป็นไปไม่ได้ ดูอายุของมันสิ มันยิ่งเป็นไปไม่ได้เลย ไม่มีทางที่คนอายุแค่นี้จะอยู่อันดับที่5ได้เท่ากับเจ้าได้เลย จะยังไงก็เถอะ ข้าก็ถูกจ้างมาแล้ว ไม่ว่ามันจะอยู่อันดับที่5หรืออะไรก็ตาม ครั้งต่อไปมันจะต้องตายแน่นอน ข้าลืมไปเลยว่าเจ้าเก่งเรื่องลอบสังหาร ฮ่าฮ่าฮ่า จัดการไอเด็กนั่น แล้วเราจะตอบแทนให้เจ้าและทุกสิ่งที่เจ้าต้องการ แม้แต่เงินสด ไอคนที่อยู่ข้างหลังจางเมื่อกี้ ใช่คนที่มาจากลัทธิเต๋าหรือเปล่านะ มันมีชื่อเสียงและการสนับสนุน มันอาจจะเป็นผู้ฝึกฝนที่ชั่วร้ายภายใต้คำสั่งของมันก็เป็นได้ น้องหลิน เขาเป็นคนที่เธอจัดการไม่ได้หรอ อ๋อ ผู้ชายคนนั้น พอดีผมกำลังคิดเรื่องอื่นอยู่ เขาไม่ใช่ปัญหาเลย ไม่ต้องกังวลไปหรอก สถานที่จัดการประมูล อาฮ่า คุณหลิว คุณก็อยู่ที่นี่ด้วยเหรอ มานี่ มานั่งกับฉันดีกว่า คุณหลิว เขาเป็นใครเหรอ มันชื่อจิงเจียน มันอยู่ที่นี่เพื่อสร้างความลำบากใจให้ฉัน มันทำงานให้พวกจาง ซึ่งมันเป็นเจ้าของบริษัทขนาดเล็ก มันขอให้ฉันไปนั่งข้างมัน มันอาจจะมีแผนที่จะทำให้ฉันขายหน้า ให้ตายสิ แกคิดว่าแกเป็นใคร สูงส่งมากงั้นเหรอ ยังจะมีหน้าจะมานั่งกับฉันอีก เฮ้อ บอส ผู้ชายคนนั้นใช่ไหม ที่ชื่อหลิวชี่ฮุย ใช่ นั่นแหละเขา ดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยรวยเท่าไหร่เลยนะ ไม่มีแม้แต่บริการดคอยป้องกัน ไอรอนเฮด ลู ทหารรับจ้าง โอ้ ตอนที่แกพูดถึงมัน มันอาจจะเป็นคนที่โง่ก็ได้ ที่ไม่มีบริการดกับเขา ฮะ แกตามฉันมานี่ คุณลิว คุณอัก ไอ้หนู แกตั้งใจทำใช่ไหม แกอยากตายหรือไง จิงเจียน คุณไม่มีมารยาทสักวินาทีเลยหรือไง คุณไปขู่คนที่อยู่รอบๆตัวทุกคนแบบนี้ คุณคิดว่าคุณเป็นใครกัน คุณลิว คุณคิดว่าฉันจะทนต่อการกลั่นแกล้งได้งั้นเหรอ มันชัดเจนอยู่แล้วว่าไอเด็กนี่มันแกล้งฉัน ส่งมันมาให้ฉันซะเถอะ เฮ้ จิงเจียน ดูเหมือนว่าคุณกำลังทำตัวเหมือนนักเลงเพียงเพราะว่าคุณมี backup อยู่ข้างหลัง คุณงั้นเหรอ คุณคิดจริงๆเหรอว่าถ้าจางอยู่ข้างหลังคุณ แล้วฉันจะไม่กล้าทำอะไร ฮ่าฮ่าฮ่า คุณก็กล้าเหมือนกันนี่คุณหลิว นั่นคือสิ่งที่คุณพูด ไม่ใช่ฉันพูด คุณสามารถใส่ร้ายฉันได้ทั้งหมดที่คุณต้องการได้ แต่มันก็ไม่มีความหมายกับฉัน คุณต้องพูดกับคนอื่นในเรื่องนี้เสมอ คุณไม่คิดอย่างนั้นเหรอ พวกคุณ แก ตาบอดหรือไง ไอ้แก่ หรือแกประสาทหลอน แก กล้าพูดกับฉันแบบนี้ได้ยังไง วันนี้แกเจอฉันแน่ ไอ้หนู โอ้ย แก กล้าดียังไง ถ้าฉันจะจัดการพวกแก พวกแกก็ไม่มีทางมายืนอยู่ต่อหน้าฉันได้หรอก you know คุณหลิว ควบคุมดูแลคนของคุณด้วย คุณไม่คิดว่านี่มันไม่มากเกินไปหน่อยหรอ จางจง นี่เป็นจุด VP ของฉัน หมาของคุณมาหาเรื่องกับคนของฉันก่อน แล้วคนของฉันก็โดนชนโดยบังเอิญ ฉันคิดว่าคุณควรไปฝึกพวกมันใหม่ดีกว่านะ คุณหลิว ฉันไม่สนใจหรอกนะ ว่ามันเป็นใคร แต่ฉันต้องการให้มันออกจากที่นี่ จิงเจียน คุณนั่นแหละออกไป ขอโทษนะ ฉันไม่ดีเองที่ไปมีเรื่องกับพวกหมาแบบนี้ ฉันพลาดเองที่ไม่หลีกทางที่พวกหมาเขาเดินเล่นกัน น้อย ไอรอนเฮด มานี่ ไอ้หนู คุกเข่าลงแล้วขอโทษฉันซะ แล้วฉันจะไว้ชีวิตแก ฉันไม่เจรจากับพวกสัตว์เลี้ยงหรอกนะ มันจะดีกว่าถ้าแกคุกเข่าแล้วขอโทษฉัน ถ้าแกทำตอนนี้ฉันอาจจะยกโทษให้พวกแกที่มาหาเรื่องพวกฉัน ไอรอนเฮด สอนบทเรียนให้ไอเด็กเหลือขอนี่ซะ ตีมันให้แรง อย่ายั้งมือ ครับ บอส จิงเจียน ใช้ทหารรับจ้างเพื่อรังแกเด็กแบบนี้ มันน่าสนใจใช่ไหม ฉันไม่มีอะไรจะพูดเลยจริงๆ ใบเมงจิ อย่าทำให้ฉากตอนนี้มันน่าอายเลย ปล่อยเด็กคนนี้ไป มันคงจะไม่น่าอายหรอกใช่ไหม ก็แค่ความผิดของเด็กเอง ถ้าคุณใบต้องการแบบนั้น ผมจะทำตามที่คุณต้องการ ฉันจะให้แกออกไปแค่วันนี้ อย่าให้ฉันเห็นแกอีกครั้ง ไอ้หนู โอ๊ย เฮ้ ไอ้เจ้าลูกหมาน้อย แกล้มลงได้ยังไง ทำไมลูกหมาตัวน้อยไม่ค่อยระวังเลยนะ หึ คุณใบ ดูเหมือนว่าความต้องการของคุณจะถูกปฏิเสธแล้ว ผมต้องการจะสอนบทเรียนให้เด็กคนนี้สักหน่อย ก็ได้ จัดการมันซะ ด้วยความยินดี ฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นใครหรอกนะ แต่ว่าไอเด็กนั่นไม่รอดแน่ ไอรอนเฮดเขาเป็นถึงทหารรับจ้าง ฉันว่าอย่าไปยุ่งกับจิงเจียนจะดีกว่า เขาเป็นคนที่จัดการได้ยาก ฮะ ฮึ ทำไมมันถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้ ไอเด็กคนนี้เป็นใครกัน ไอขยะเป็นขาที่ดีมากเลยนี่ งั้นลองนี่หน่อยเป็นไง อ๋อ กะ แกหักขาของฉัน ฉันขอสาปแช่งแก ไอเวร ไอ้โง่เอ้ย นี่แกเป็นหัวหน้าของทหารรับจ้างจริงๆงั้นเหรอ สิ่งที่แกคุยโว้ไว้ก็คงเป็นเรื่องที่ไร้สาระที่สุด ไอรอนเฮดเขาโกหกจริงๆงั้นเหรอ หัวหน้าทหารรับจ้างที่ไหนกัน ทำไมถึงกระจอกขนาดนี้ ไม่มีทางที่เด็กนั่นจะหักขาของเขาได้เลย เขาอาจจะเป็นทหารรับจ้างจอมปลอมก็ได้ คนอย่างนั้นจะโดนจ้างอีกงั้นเหรอ น่าเหลือเชื่อ บอกฉันทีว่ามันแปลกๆ ไอรอนเฮดนั่นเป็นทหารรับจ้างปลอมจริงเหรอ ตามแหล่งที่มาของผม ผมไม่สามารถยืนยันได้ว่าเขาเป็นหัวหน้าทหารรับจ้างจริงไหม แต่ผมรู้ว่าคนธรรมดาทั่วไปไม่สามารถทำเช่นนั้นได้แน่ เขาต้องต่อสู้กับคนธรรมดา 7-8 คนได้อย่างสบายแน่นอน ฉันเข้าใจแล้ว ลุงก็คงเอาชนะเจ้าไอรอนเฮดได้อย่างสบายแน่นอน ตามปกติแล้ว ผมน่าจะเร็วกว่าเจ้าเด็กนั่น เอ๊ะ แกจะทำอะไรฉันงั้นเหรอ แกจะฆาตกรรมฉันงั้นเหรอ ช่วยฉันด้วย ฆาตกรรม แกยังกล้าพูดเรื่องนี้ได้อีกเหรอ เจ้าหนู ถ้าปล่อยฉันไป ฉันจะจ่ายให้เท่าที่แกต้องการเลย ไม่ คุณจางจงได้โปรดแก้แค้นให้ผมด้วย จางจง ข้าว่าสถานที่นี้ใช่ว่าจะทำอะไรได้ เราปล่อยเรื่องนี้ไปเถอะ ใครก็ได้ส่งมันไปที่โรงพยาบาลที จางจง คุณช่างเป็นคนที่ใจกว้างจริงๆ น้องชายตัวเล็กของฉันก็ทำกันไป แต่ถ้าคุณไม่ว่าอะไรมานั่งกับฉันสิ แปล ระวังหลังของคุณให้ดีแล้วกัน คุณหลิว โอ้ คุณก็ระวังให้ดีเหมือนกัน ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลาย ผมยินดีต้อนรับพวกคุณเข้าสู่การประมูลอันทรงเกียรติของเรา ผมเสี่ยวเก้ง และสำหรับวันนี้รายการแรกของเรา เริ่มต้นด้วยของภายใต้ผ้าผืนนี้คือ น้ำเต้ามังกรแดงปรารถนาอายุ 200 ปี ราคาเริ่มต้นที่ 30 ล้านดอลลาร์ 35 ล้านดอลลาร์ ฉันได้ยินมาว่าหลิวชี่ฮุยได้ทำเงินจำนวนหนึ่งจากการประมูลขายของเก่า แต่วันนี้แกจะต้องขาดทุนแน่ 40 ล้านดอลลาร์ 40 ล้าน 50 ล้าน 55 ล้าน 60 ล้าน จางจง เจ้ายังต้องใช้เงินเพื่อการประมูลที่ดินอยู่นะ ให้มันประมูลต่อไป ฉันก็แค่อยากให้มันใช้เงินเยอะๆ มันจะต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นอีก คุณสนใจของเก่าด้วยเหรอ การเสนอราคาครั้งสุดท้ายนี้สำหรับคุณแล้ว คิดให้ดีนะ บ้าเอ้ย รายการถัดไปของเราอยู่ในกล่องสุดหรูนี่แล้ว นั่นมันอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่านี่มันคืออะไร ฉันสงสัยจังว่าใครนำของแบบนี้มาประมูล ฮ่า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  งั้นผมจะสาธิตให้ดู ได้โปรดห้ามกระพริบตาเด็ดขาด แม้ว่าเราจะไม่ทราบที่มาของของชิ้นนี้หรือวัสดุ อย่างที่คุณเห็นมันยากจะเข้าใจจริงๆ เราพยายามทุกวิธีเพื่อเปิดเขา แต่มันก็ไม่มีประโยชน์ เนื่องจากปัจจัยที่ไม่รู้จักของชิ้นใหม่นี้ เราจะเริ่มการประมูลที่ราคา1 ล้านดอลลาร์ นางเป็นผู้หญิงนะครับ มีคนในเพจทักมาบอก มาสเตอร์ ฉันรู้สึกบางอย่างที่มีค่าอยู่ข้างในนั้น มาสเตอร์ควรเอามันไว้นะ จริงเหรอ?